เออ <coughs> เออก็ตื่นมากับ อีกวันหนึ่งของใน ภาคของ เอ่อ Survival นะครับ ก็กลับมาอยู่กับในการชิมารินโซทีวีอีกเช่นเคยนะครับ เปิดตัวกันแบบเพิ่งตื่นนอนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็น อะไรนะ สอบปลายภาคเรียนอะไรไม่รู้อะไรวะ มาจากไหนวะเนี่ย อืม โอเคนะครับ ไอ้เมื่อกี้คงไปกดผิดแน่นอนเลยเมื่อกี้นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาซ้ายเก็บก่อน ตอนนี้ผมรวยดินปืนมาก ไอ้ช่วงที่ผมยังไม่ได้อัดคลิปคือผมไปไล่ล่าไอ้ creeper นะครับ ตุนไว้ สองชั่วโมงนี่กว่าจะเออ โอ้ย โอ้ย นี่เจอแม่งหน้าบ้านเลย ตอนนี้ดินปืนผมก็มีอยู่หกสิบสี่นะครับ ตรงนี้ช่วงนี้ creeper แม่งโอ้โห หาง่ายเออ อย่างที่ไม่เห็นนะครับ คือกูไปตรงไหนนี่กูเจอแต่ creeper ทั้งนั้นเลยนะฮะ อุดรูหน้าบ้านก่อน มึงยิงไม่ได้มันก็ยังพยายามยิงมาหา เออ มึงยิงทะลุ นะเป็นไง มึงยิงยิงไม่โดนหรอก อ่ะโหแม่งโดนด้วย อ้าว อย่างนี้มีเรื่อง อืม เรียบร้อย เก็บของก่อน เฮ้ย ได้ธนูเว้ย ธนู ธนูครับ ได้ธนู ผมได้ธนู ดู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  ธนู นี่ แต่แม่งจะพังนะ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บ เก็บธนูไว้ดีกว่า เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ใช้แต่ปืน อันนี้ผมเสกมานะเนี่ย คือ ไอ้ที่ค้าปืนอะ ผมหาไอ้พวกนี้ไม่ได้ไงเออ อันนี้ก็เป็นถังพวกคราฟแอโร่ อันนี้ก็เป็นพวกอัปเกรดปืน อะไรอย่างงี้ อันนี้พวกผม ผมคราฟไม่เป็นไอ้พวกเนี้ย อันนี้ผมไม่รู้ว่าหาได้จากตรงไหนด้วย ก็เลยต้องโกงเอาอย่างที่เห็นนะครับ คือผมไม่รู้ไงว่าถ้าไปขุดแร่มันเป็นแร่ยังไงผมไม่เคยเห็นนะ สำหรับวันนี้ผมก็จะไป ลงถ้ำนะครับ หาแร่เออพวกนี้ ครับตอนนี้ผมได้เจอถ้ำใหม่นะตอนนี้ผมยังไม่ได้อัดอ่ะผมเดินไปเดินมาไปเจอถ้ำ แล้วกูก็มาเจอไข่ อันนี้เสียงหมี นะเออ เดี๋ยวผมไปหาแร่ผมไปหาแร่เหล็กก่อนดีกว่า ผมแค่มาวางเอออะไรอะมาทำทำไว้ให้มันสว่างสว่าง แต่ว่าผมจะยังไม่ขุด จนกว่าผมจะอัดคลิปแล้วผมจะขุด ตอนที่ผมลงมาครั้งแรกเนี่ยโหแร่เต็มเลยนั่นไง อืม แล้วผมก็ได้ไปเจอจุดสปอนของครีปเปอร์ อืม มันไม่อันตรายมันมันอันตรายนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดีกว่า อืมขึ้นยากขึ้นเย็นกระโดด โห เดี๋ยวผมไปทำ ปืนเลยนะ เอ็ม สิบหก ดีกว่า มันแรงดิเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดปืนเสริม ขุดยากจริงๆ ทางตันแล้วเว้ย โอ้ยน้องเขียว ไม่ ไม่ What น้องเขียว อย่า ไม่ ขึ้นดีกว่า ผมจะไม่ลง จะขึ้นยังไงวะเนี่ย ประเด็นคือกูจะขึ้นยังไง ขุดขึ้นไปอ่ะ โอ้ถ้าผมไม่มีปืนนี่ผมคงเจอระเบิดตายแล้วนะ ทางที่ดีนะครับผมเอออ้อมนี่ว่ะ คือ ถ้าไม่อ้อมเนี่ย โอ้โห คุณผู้ชมครับคุณเห็นอย่างที่ผมเห็นไหมครับ คือแม่ง นั่งดักรอกูเลย อืม อืม เจ้ามีมาตี โอเคครับ ตรงนี้ไม่มีแร่อะไร เดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ออกมาเออดี เจอแร่เนี่ย โอเคนะครับ โอเคครับอุ้ยอือหือ อือหือ อือหือ โชคดีที่ผมอึด ลงถ้ำแม่ง โอ้โห โอ้โห กูเห็นชะตากรรมเลยถ้ากูลงไป อืม กูขึ้นดีกว่า มีน้องเขียวนะ ผมคิดว่าผมขึ้นไปดีกว่านะ อ้อ เค เค อ่าเป็นไงผมรวยแน่นอนฮะลงมาในถ้ำนี้ อืม รวยรวยไม่เป็นไรนะแต่ว่าคือ จะโดน monster ตบตายนี่แหละ อืม เดี๋ยวไปดูทางนี้ก่อนว่าทางนี้มีอะไรขุดป่ะ ไม่ลงดีกว่า คือลงไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอของดีแน่นอน อย่างที่เห็นอันนั้นเจอซอมบี้ creeper น่าจะไม่ต่ำกว่ามันสามตัวนะถ้าลงไป ทางไหนที่เรายังไม่ไปเนี่ย ทางนี้ปะ เราไปแล้วนี่ทางนี้ แต่ว่าลองไปอีกทีว่ะ มันมันคล่องใจทางนี้ อืม คล่องใจว่าทางนี้โอ้โห เราเรากลับดีกว่าเออ โอ้โห กูแค่จะกลับบ้านมึงก็ยังจะมาโอ้โห มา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  มา กูรวยแล้ว กลับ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 กูเห็น กูเห็น กลับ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 กูจะขึ้นขึ้นขึ้นเออ อ่าที่ที่นี่มันเถื่อนฮะขึ้นนี่วะ เดี๋ยว นี่ ขอขุดสักนิดสักหน่อย ที่นี่มันเถื่อนจริงๆเถื่อนไม่ถ้าไม่เถื่อนนี่อยู่ไม่ได้ฮะ โอเคฮะอาหารกูก็จะหมดแล้ว แล้วทางขึ้นกูอยู่ไหนวะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คือกูหลงทางขึ้นแล้ว โอเค ดูเรามาขึ้นทางนี้ดีกว่า ขุดขุดขึ้นไปเลย ถือซะว่าเป็นทางออกใหม่แล้วกัน อืม ทางออกใหม่ โอ้โหขึ้นตอนที่อื้อหือ พระอาทิตย์กำลังตกดิน ดาวคุณนอก็กระสุนเริ่มหมดแล้วด้วย ไม่ไม่ถือว่ากระสุนหมดแล้วมันถือว่าเออคือกระสุนแม่งกูเหลืออยู่แม็กเดียวนะตอนเนี้ย ยังไม่ได้เอา เอ็ม พี ห้า มาลองยิงไงแต่ว่าที่ผมไม่เอามาลองยิงก็คือกระสุนแม่งมีแค่แม็กเดียวเอง ถึงบ้านแล้ว ปลอดภัยแล้ว อาหาร โอ้โห มีอะไรให้กินบ้างมั้ยเนี่ย ไม่มีอะไรให้กินเลย <coughs> เออกูต้องไปฆ่าหมูแล้วเงี้ย เอิ่มแอปเปิลก็ได้อะ กินก่อนประทังชีวิต อืม ดินปืนตอนนี้มีอยู่ประมาณเจ็ดสิบกว่านะ ดินปืนตอนเนี้ย เอ้ย โอเคเดี๋ยว วันนี้เรา อาหารนี่หว่าเออโอ้โหกูนอนคืนเดียวแม่ง เดี๋ยว เออ เราเอาเหล็กมานี่ดีกว่า เราจะเอามาแลก เออ อันนี้อันนี้อันนี้นี้เออ สักสิบสี่อัน ทำปืนอะไรดีครับ เอ็ม สิบหก ดีไหม หรือว่า F อืม อืม ใช้เยอะมากอะ โอ้โหมินิกัน แต่เราไม่มีอันเนี้ย ต้องไปหา โดยมาจะอยู่ที่ลึกๆ เอฟ สิบหก เนาะเออแค่นั้นแหละ โอ้โหเหล็ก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  เหล็กหมดไปละ Holy fucking shit เรามีแร่เหล็กอีกไหมเนี่ย คือตอนนี้กูจนแล้วนะ คาลูกปืน เอ สิบหก ก่อน ปาปาพอให้พอดีได้สองแม็ก เราก็ได้อาวุธมาอีกอันหนึ่งนะอันนี้ทิ้งนี่ว่ะ Holy fucking shit is surprise โอเค ล่าสัตว์ดีว่ะ ไม่มีแถวนี้บ้างเลยเหรอ หมูก็ยังดี ถ้าเป็นไก่นี่กูจะไม่ยิง อาหารนี่จำเป็น เราทำ ปืนแบบอัปเกรดดีไหมเออ ถ้าเป็นปืนแบบอัปเกรดมันจะได้นิ่ง และอีกอย่างหนึ่งคือจะได้เล็งเป้าได้ถูกต้อง เหลืออยู่สองพอดีเลย รออะไรดี ติดจุ๊บมันไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่ว่า มันก็ลดแรงถีบแต่นี้ลดแรงถีบมากกว่าเอานี้ เออ เดี๋ยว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 ลืมซื้อนี้ลืมซื้อที่อัปเกรด สิบห้า โอ้โหพอดีเลย เออกูจนแล้วครับเนี่ย จนของแท้ เหล็ก เรามีเนื้อไก่ไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูก่อนเป็น เนื้อไก่เรามีอยู่สิบสองเราก็เอามาปิ้ง เนื้อไก่มันให้เยอะกว่าอันนี้ สิบสี่ โอเค ยอมเสียครับ เรายอมเสียครับโอเค อ่า มีลายด้วย ขาวกับส้มงั้นเหรอ แต่ผมจะเอาลายไฟอ่ะ โอเคครับมันก็ลดแรงถีบได้หน่อยนึง เราจะหาแร่เหล็กจากตรงไหนอ่ะ ผมคิดว่าผมมีค่า monster ไหมเออเดี๋ยวทำ monster ดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยไปอันนี้ทำ monster แบบเป็น golem มาแต่เลือดมันจะอึดหน่อย เฮ้ยเราเจอถ้ำป่ะนะใช่ถ้ำไหมนะ น่าจะใช่ว่ะเออ เฮ้ย อ๋อ ให้กูกระโดดลงไปเลยนะ ไม่เป็นไรครับเพื่อแร่เหล็ก เออ จะลงไปยังไงวะ อืม เพื่อแร่เหล็กอือหือ อืม It's a surprise what the fuck oh my fucking dumb อืม ผมนี่ได้ยินเสียง มันมาเอาโอ้โหไอไอไออะไรแถวนี้ อืออาหารจะหมด อาหารจะหมดนะครับ อาหารจะหมด ตัวอะไรมันก็ไปกระโดดอยู่ตรงโน้นมั้งนะ โอ้โห ไม่ตาย ลงไป ลึกนั่นน่ะ ขึ้นนี่วะ ต้องรอชาร์จเกต แล้วก็ค่อยกระโดดทีละขั้นทีละขั้น อืม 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 ลงไป อย่างยากลำบาก ขึ้นมาได้มาห้าก้อน คุ้มไหมเนี่ย เจ้าไก่คิดว่าข้ามันคุ้มหรือไม่ฮะ ลงไป อ้าว เราเอ้ย เราก็ลืมปิ้งอาหาร เฮ้อ กูโดดไม่ได้แล้ว เฮ้อ กูของแท้แล้ว กูโดดไม่ได้แล้ว โคตรลำบากเลย เออ อาหาร อาหาร ขอข้าวแดกหน่อย โอ้โห จนจริงๆ แดกแอปเปิลนี่แหละ ขึ้นมาสี่ก้อน โอ้ย โอ้ อืม โอเค อืม เจ้ารู้ไหมว่าข้าไปหาแร่เหล็กมาจากไหน เดี๋ยวกูจะปรับ ผมปรับเยอะเกินไป ผมไม่รู้หรือเปล่านะ เออ มัน ผมน่าจะปรับมันเยอะเกินไป เดี๋ยวผมจะปรับให้มันน้อยลง ให้มันใช้ เออ ให้มัน อะไรอะ ให้มันลดราคาแร่ แร่เหล็กลง คือ อื้อหือ จากที่มันมีเยอะๆ จากประมาณ เจ็ดสิบสี่ ตอนนี้กูหมดตูดแล้วเนี่ย ไม่เหลือแล้วเนี่ย โอเคฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปลงมอด เออ ทำสับ ทำอะไรอะ พวกซอมบงซอมบี้ และดรอป พวกแร่ลงแร่เหล็กอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวก็ ไป ทำอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ฝากกดติดตามและกด Like กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ